หนึ่งครับนี่อดีตดาวดังครับเด่นหนองพวง
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดีมากมีปราสาท
นั่นน่าจะเป็นเด่นหนองพวงปอเทิดศักดิ์หรือปอเทิดชัย ใช่ไหมคุณพี่ ปอเทิดเกียรติ ปอเทิดชัย นี่ก็ขาลุยอยู่แล้วครับ
ดูครับตอนนี้ความเก่า เกมนะครับเด่นหนองพลวง
ดูหน้าตาได้แม่ผ่านกำศึกมาเยอะครับ เด่นหนองพวงมีร่มเย็น ว่ากันไป เจอลูกชายหรือยังพี่นี รับหรือเปล่า
นี่ก็อยู่ในยกที่หนึ่งนะครับของคู่เอกวันนี้ เด่นหนองพลวงกับแสนชัยน้อย เด่นหนองพลวงนี่จากเมืองช้างสุรินทร์นะครับ แสนชัยน้อยจากทุ่งศรีอุดม เมืองดอกบัวอุบลราชธานี ดูครับใครกินใครครับรางวัลทุนการศึกษานี่ 10,000 บาทนะครับคู่นี้ โอ้นี่ครับ เป็นหนองพลวงทีมงานกอเกียรติชัยส่วนน้ำเงินนี่ทีมงานวินอุบลนะครับโปรโมเตอร์วิญญาศรีธัญรัตน์ โปรโมเตอร์วันที่1กับวันที่3พฤษภาคมนี้ที่เหล่าเสือโก้งนะครับ รุ่งตะวันก็มาวันนี้รุ่งตะวัน วินอุบล นี่ขึ้นแข้งขวา เอาละครับ คู่นี้ใครพลาดโดนก่อนเนี่ย โดนแน่นอนแล้วครับ ตีจิกหน้าขาไปก่อนตอนนี้
อาการแล้วเด่นหนองพวงครับโอ้ตามอยู่ไม่อยู่ครับแสนชัยน้อยจัดหนักแล้ว
ดูยกนี้แสนชัยน้อยเบียดมีศอกบวกออกมาด้วย เอาละครับเด่นหนองพลวงก็รัดล่างเอาไว้ เอาละครับเล่นขาเลยตอนนี้ แสนชัย ต่อยลำตัว เด่นหนองพลวงเดินเข้าไปจิ้มเข่า ล็อกกอดหาจังหวะ
เด่นหนองพวงปอเชิดชัยเดิม
ไล่แขน เอาละครับรวบเอววิชากิ่งซางกอศักดิ์ลำพูน นี่ครับ ร้อยตำรวจโทอัมพรนะครับ โอ้ยครับโอ้นี่ครับหมวดอภรนับแล้วนะครับ เอาละครับ หล่นเลยครับ มีร่วงมีหล่นให้เห็นแล้วนะครับเด่นหนองพลวง
โอ้ตามอยู่ไม่อยู่ครับแบบนี้ครับของฝากจาก อุบลมาแล้ว
ไม่ใช่หมูยอนะ ไม่ใช่หมูยอ ของฝากจากอุบลนี่เป็นกำปั้นนะครับ เอาแล้วครับโอ้ยต่อยแล้วเราลงล่าง เตะขาต่อยหมัด
โอ้เอา
เตะล่างต่อยบน
ดูด้วยนะครับดูด้วยนะครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ
เอาละครับ
พอแล้วครับพอแล้ว
ผู้หมวดอภรบอกว่าเอาละเป็น RSC เป็นเทคนิคน็อกเอาท์ไปนะครับ ดีแล้วครับ